ผัดกระเพราเทมเป้ คลิปนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อจะบอกสูตรอาหารอร่อยๆใดๆนะคะ แค่อยากจะบอกผู้ที่เพิ่งเริ่มรู้จักเทมเป้ว่าสามารถนำมาทำเมนูแบบนี้ได้เหมือนกัน เทมเป้ที่ซื้อมาวันนี้เป็นเทมเป้ห่อใบตองมานะคะ เป็นเทมเป้ถั่วเหลือง เมนูวันนี้จะนำเทมเป้มาทำผัดกระเพราเลียนแบบผัดกระเพราหมูสับค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ บี้เทมเป้ให้ร่วนๆเหมือนหมูสับ จากนั้นเติมแป้งถั่วลูกไก่ลงไปนะคะ เพื่อให้ดูร่วนๆเกาะตัวมากขึ้น แล้วก็เหมือนหมูสับมากขึ้นค่ะ แถมได้โปรตีนเพิ่มได้ประโยชน์จากถั่วลูกไก่ด้วย ปริมาณที่ใส่กะกะเอาได้เลยนะคะ ให้พอคลุกเคล้าได้ทั่วกัน มาตั้งกระทะกันเลยค่ะ อันนี้เป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำมันร้อนก็ใส่พริกกระเทียม เหมือนกับกะเพราทั่วไป ใครกินเจเลยก็ปรับเปลี่ยนเอานะคะ เอากระเทียมออกไปก็ได้ค่ะ ผัดกระเพราวันนี้จะใส่พริกน้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอดมินกลัวกรดไหลย้อนกำเริบเนาะ กินเผ็ดไม่ได้มากนะคะ พอพริกกระเทียมได้ที่ก็เทเทมเป้ที่คลุกแป้งถั่วลูกไก่ไว้ได้เลยค่ะ ปรุงรสตามชอบได้เลยนะคะ ใครกินเจก็ใส่ซอสเห็ดหอม ใครกินปกติก็ซอสหอยนางรมได้เลยค่ะ ตามด้วยซอสปรุงรส แอดมินไม่ใส่น้ำตาลนะคะเมนูนี้ พอเทมเป้สุกเหลืองสวยได้ที่แล้วนะคะ ก็ใส่ใบกระเพราได้เลยค่ะ อันนี้เป็นใบกระเพราที่ปลูกเองนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นเทมเป้ผัดกะเพราหรือผัดใบกะเพราใส่เทมเป้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกระเพราเทมเป้ร้อนๆ จานนี้ใช้เทมเป้ ห้าสิบ กรัมนะคะ โปรตีนประมาณ สิบ กรัมค่ะ หากใครชอบไอเดียเมนูอาหารสุขภาพดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามสุขภาพดีรีวิวนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ